เปิดผลการเรียนเบสคำสิงห์สุดยอดมาก ทั้งทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยจนจบปริญญา เรียกได้ว่าทำอะไรก็กลายเป็นข่าวอยู่บ่อยครั้ง แถมชีวิตในเรื่องความรักก็แฮปปี้ขั้นสุด ชนิดที่น้ำตาลเรียกพี่กันเลยทีเดียวค่ะสำหรับเบสคำสิงห์ รักวนี หรือเบสคำสิงห์ลูกสาวคนสวยของสมรักคำสิงห์ที่นอกจากจะเป็นดารานักแสดงแล้ว เจ้าตัวเป็นยูทูบเบอร์ล้านซับสามารถทำเงินได้หลักแสนอีกด้วย ด้วยความขยันอดทนของเจ้าตัว ก็ช่วยให้ครอบครัวปลดหนี้ แถมยังกลับมาปังกว่าเดิมอีกด้วยนะ ล่าสุดในอินสตาแกรมเบสคำสิงห์ของสาวเบส ก็ได้โพสต์โมเมนต์อีกหนึ่งความภูมิใจของครอบครัว หลังจากที่เจ้าตัวเรียนจบแล้ว โดยสาวเบสได้โพสต์ว่าเรียนจบแล้ว อีกความสำเร็จขอเก็บเอาไว้ ผลการเรียนที่กว่าจะได้มา ขอบคุณตัวเองนะ เบสคำสิงห์ 3 ปีครึ่งเกียรตินิยม จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าเราไม่สู้กับความตั้งใจของตัวเอง ขอบคุณที่เหนื่อยมาด้วยกัน ตั้งใจมาด้วยกันนะ บอกตัวเองแล้วล่าสุด ฮ่าฮ่าฮ่าการคุยกับตัวเองทำให้เรามีความสุขนะคะ วันที่ 15 ธันวาคมนี้ เชิญทุกคนมาร่วมถ่ายรูปกันได้นะคะ ที่ม.กรุงเทพรังสิต จุดนัดพบ หอสมุดสุรัตน์ โอสถานุเคราะห์ ตั้งแต่เวลา 16:30 น.เป็นต้นไป มาเจอกันเยอะๆนะคะ ทางนี้สาวเบสยังได้เผยผลการเรียนของตัวเองอีกด้วย บอกเลยว่าเรียนเก่งมาก ทั้งทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย ขอขอบคุณภาพข่าวจากเบสคำสิงห์และเรียบเรียงข่าวจากสยามท็อปปิกค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ